สวัสดีค่ะ ไอซ์กัญญาภัคแสงแก้ว มิสแกรนด์บุรีรัมย์อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ารู้จักมาตั้งแต่ตอนที่สมัยตัวเองยังเป็นแฟนนางงามค่ะ คืออาจจะไม่ได้ติดตามเขาตั้งแต่แรก แต่ว่าเราได้มีการแบบว่าผ่านการดูคลิปวิดีโอการ recap ของเขามา แล้วก็คือตัวไอซ์เองเนี่ยเป็นคนต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่ชอบคนที่พูดภาษาถิ่นตัวเอง เพราะรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แล้วมันน่ารัก เราเลยติดตามเขาด้วยค่ะ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าไป subscribe ให้เขาหรือว่าไปติดตามเหมือนแฟนตัวยงค่ะ แต่เราจะดูแบบ เราอยากเจาะเราก็ search แล้วเราก็ดูอย่างเงี้ยค่ะ เหตุการณ์เลยคือน่าจะเป็น ที่เป็นดราม่าดังๆเลยเนี่ยคือมันเป็นเหตุการณ์ตอนที่เขา recap เกี่ยวกับภาพ portrait ที่เลือกเป็น top 20 คนที่จะไปในวันเปิดตัววันที่ 3 มีนาที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งมันเป็นการใช้คำพูดที่ว่าเป็นสำนวนของ ประเทศเขาใช่แต่ถ้าในฝั่งของภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะรุนแรง ซึ่งตัวหนูเองหนูยอมรับเลยว่าหนูตกใจแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันน้อยตรงที่ว่า เรา โอเคเราเคยดูผลงานของเขานะแล้วก็ถือว่าเราชื่นชอบเขาอยู่ด้วย แต่มันกลายเป็นว่าวันหนึ่งทำไมเขาถึงมา recap เราขนาดนี้ แต่คือบางเสียงอะค่ะเขาก็มีบอกมาว่าปกติอะเขา recap แบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งโอเคหนู get หนูเข้าใจว่าการ recap ของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ อาจจะอยากจะบอกว่าบางคำเขาใช้มันรุนแรงเกินไปหรือว่า ความรู้สึกคนมันไม่เท่ากันนะคะความคิดมากความเอาเก็บไปคิดเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันแต่คือถ้าจะบอกว่าตัวเขาเองมีสิทธิ์ที่จะพูดในการ recap ยังไงก็ได้สไตล์เขาแต่หนูก็ต้องบอกว่าตัวนางงามหรือตัวของผู้ที่ถูก recap ก็มีความรู้สึกมีสิทธิ์ที่จะ protect ความรู้สึกตัวเองเหมือนกันค่ะตอนแรกไม่ได้ดูค่ะเพราะว่าเราตัดสินใจแล้วว่าถ้าจะไม่ให้เกิดดราม่าขึ้นอีกเลยเนี่ยเราต้องไม่ไปติดตามเขาเพราะว่าตัวพี่เขาเองเนี่ยได้แจ้งไปเมื่อไลฟ์ครั้งก่อนว่า โอเคถ้ามันเกิดการ recap แล้ว นางงามรับไม่ได้เขาก็จะไม่ recap จะเลื่อนผ่านไปเลย ค่ะประมาณนี้แต่ว่าในคลิปที่ล่าสุดที่มีดราม่าการนั่งหันหลังให้เนี่ย มันไม่ได้ เขาไม่ได้ทำตามที่เขาพูดตรงที่ว่าเขาจะเลื่อนไปเลยแต่มันกลายเป็นว่าเขาเปิดแช่ไว้แล้วเขาก็ reaction แบบนั้นออกมาซึ่งมันทำให้หนูคิดว่า ถ้าเกิดมันจะไม่ต้องการที่จะมา recap กันเพื่อให้มันมีปัญหากันจริงๆสามารถข้ามคลิปหนูไปได้เลย ใช่แล้วหนูก็คิดว่าหนูไม่จำเป็นที่จะต้องไปเคลียร์ใจเพราะว่าประเด็นเรื่องนี้หนูไม่ได้ก่อ ใช่จริงๆการ recap นี้มันเป็นการ recap ครั้งที่4แล้วที่มัน เป็น4คลิปแล้วค่ะที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่หนูมงมันมีความรู้สึกว่า reaction ออกมาเนี่ยคุณพี่ไม่ได้ชอบหนู ถ้ามองทั้งหมดทั้ง77จังหวัดไม่ได้ถือว่าอคติค่ะคุณพี่แต่อาจจะเป็นคำที่มัน อาจจะด้วยคำพูดมันอาจจะไม่ได้ส่งเสริมคำว่ารุนแรงเกินไป แต่ด้วย reaction ท่าทางของเขาด้วยมันเลยในมุมมองของคนดูอย่างหนูนะคะ มันมีความรู้สึกว่า อันนี้มันอาจจะเป็นการติไม่ได้เพื่อก่อหรือเปล่า เพราะ หนู คำว่าปลาน้อยปลาเน่าเนี่ยหนูเข้าใจแล้วว่าพี่เขาอธิบายแล้วว่ามันเป็นสำนวนจากรายการหนึ่งของประเทศลาวที่ว่าปลาน้อยออกอะไรอย่างนี้คือแปลว่าคนที่ไม่ได้สวยเท่าคนอื่นอันนี้หนู get แล้วก็ถ้าหนูเข้าใจผิดครั้งแรกหนูก็ต้องขอโทษผ่านนะที่นี้ด้วยนะคะคุณพี่ แต่ไอประเด็นที่ว่าบอกว่าหนูทำหน้าไปก๊อปปี้สุรินทร์ อันเนี้ยหนูไม่โอเคเลยตรงที่ว่าหนึ่งเลยเนี่ยหนูคนเราไม่ต่อให้เรามี reference ที่จะทำหน้าเป๊ะเหมือนคนอื่นแค่ไหนคุณหมอก็ไม่สามารถทำให้เขาเป๊ะได้ค่ะ เพราะโครงหน้าเราไม่เหมือนกันสองเลยคือการที่มาพูดแบบนี้เหมือนไม่ให้เกียรติวิชาชีพของคุณหมอที่ทำให้ และสามเลยเนี่ยเหมือนดูถูกหนูด้วยว่าหนูพยายามที่จะไปก๊อปปี้คนอื่น ซึ่งหนูบอกเลยว่าสุรินทร์เขาก็สวยแล้วก็สวยมากด้วย ซึ่งความสวยของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ มันรูปแบบของความสวยมันแตกต่างกันอยู่แล้ว ก็เลยอยากให้เข้าใจกันตรงนี้ด้วยค่ะ คือตัวหนูเองเนี่ยมองว่าคำนี้มันเป็นคำบูลลี่ด้วย แต่ว่าตัวเขาเองหรือตัวแฟนคลับ เขาอาจจะไม่ได้มองว่ามันคือการบูลลี่ มันคือการพูดตรงไปตรงมา แต่อย่างนี้การที่เราออกมาวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาของบุคคลผ่านโซเชียลหรือว่าแม้กระทั่งลับหลังเนี่ย มันก็คือการบูลลี่ ซึ่งศัลยกรรมอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเกิดเลือกเกิดได้ที่จะมาสวยเลย ก็ไม่มีใครอยากทำศัลยกรรมหรอก เพราะว่ามันเจ็บ แล้วมันก็ใช้การพักฟื้นนานมาก มันเสียเวลาในการทำอะไรในชีวิตเยอะมากค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่สวย เราไม่หล่อ เราสามารถเลือกที่จะทำศัลยกรรมได้ เพราะมันคือหนทางหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าการใครที่คิดอยากทำศัลยกรรมไม่ต้องคิดว่าตัวเองคิดผิดนะคะ ถ้าทำแล้วมั่นใจขึ้นสวยขึ้นเนี่ยทำเลย ต่อให้ใครมาว่าเราก็ช่างเพราะเราทำเงินเราค่ะ คนอื่นว่าไม่ได้ <laughs> โหหนูจะบอกว่าวันนั้นที่เกิดการไลฟ์แล้วหนูร้องไห้นี่คือขอแก้ตัวก่อนเลยว่า วันนั้นน่ะตั้งใจที่จะมาไลฟ์ขายของทำแคมเปญแต่มันดันเกิดเหตุการณ์ที่แบบจุดเราคือวันนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าหนูอ่ะนอยทั้งวัน คือดูแต่โทรศัพท์เพราะเรานั่งอ่านแต่คอมเมนต์เรื่องนั้นว่าแบบมีใครที่เห็นต่างเราไหมมีใครที่เห็นด้วยกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนนางงามพอเห็นหนูไลฟ์แล้วหนูร้องไห้ เขาก็พากันทักพากันโทรมาค่ะไลฟ์แล้วก็มาเคาะห้อง แล้วก็มาบอกว่าเออเนี่ยถ้าจะไปไหนก็เดี๋ยวมาหานะอะไรอย่างงี้น้องสแน็คก็ชวนไปกินส้มตำที่ห้องส้มๆก็จะพาลงมาเล่นข้างล่าง ก็คือต้องแบบขอบคุณเพื่อนๆทั้ง 77 จังหวัดมากๆเลยค่ะ ที่แบบว่ามาคอยให้กำลังใจกันแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันเนี่ยนางงามพอรักกันทุกคนอย่าให้เขาตีกันนะคะ